สวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 เดือน 6 นะครับเดือน 6 ปีหดหดเดือน 6 ปีหดหด มีสินค้าออกเพียบเลย
ครับผม
วันนี้เป็นคลิปที่ 2 ละ วันนี้เราจะมีทั้งหมด 6 คลิปนะครับ คลิปที่ 2 อามนี่เราจะไม่บอกสินค้าหมดนะเรา เมื่อมันออกเยอะ เราบอกเป็นชุดๆแล้วกันนี่
ครับ
วันนี้แวนการ์ดนะครับ VEB 12 และ
VEB 13
VEB 13 ราคา 175 บาทมีกล่องละ3 can ถ้าซื้อแบบละ4กล่องก็
ครับผม
complete นะ
ครับ complete เลย3 clan
เอาไปจัดเก่งเลยโหเก่งเลยบอกเลยเนี่ยเก่งกว่าแล็กเลยเพราะแล็กโดนแบน
จริงๆ4กล่องก็เล่นได้เลยนะ เพราะเขามี PG มี trigger มาให้ครบเลย
อันนี้ครับนี่นะครับ VEB 12 นะครับ
ครับผม
VEB V-EB12 search ในร้านพี่ search แบบนี้นะพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปละมีอะไรบ้างฮิว
ก็จะมี ชาโดว์ พาราดีน 22 ใบ นารุคามิ
นี่อะไรเนี่ย
22 ใบแล้วก็อควาฟอส
อย่างที่บอกนี่
22 ใบ
อย่างละ22 ยุติธรรม
ครับ
เราจะมาดูว่ามีอะไรกันบ้างแล้วก็ สุ่มหลังกล่องพี่ระเบิดไปแล้วนะคลิปแรก
ครับผม
มา เราเริ่มจากแคนอะไรดีฮิว
ก็เก่ง ผมคิดว่าเก่งสุดเลย แต่จริงๆก็สูสีกันนะนารุ
เขา ให้แบบละใบนะ
ครับ
EB เนี่ยแบบละใบนะ
ต้อง 4กล่องนะ ครบอ่ะ
ต้อง4กล่องอันแรกเลยใช่ไหม
อันแรก
เป็นหน้ากล่องเลยเดี๋ยวเราดูฟอยล์ก่อนฟอยล์แบบเรียบๆนะครับแล้วก็
หน้ากล่อง ไม่มีตัวนี้ก็ไม่ต้องเล่น
ลุงไม่มีตัวนี้เลิกอ่ะ
เลิกเลย ไม่ต้องเล่นเลย
ว่ามาสิ
Dragonic แวนควิชเชอร์ ความสามารถแรก คอน ในช่อง vanguard ใน turn คุณ ถ้าการ์ดของผู้เล่นคนใดก็ได้ ถูก bind ใน turn นี้รวมกัน3ใบหรือมากกว่า unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณ power บวก10,000เหมือน
อ๋อเหรอถ้าบายใช่ไหม
ถ้าบายของตัวเองโดนบายก็ได้นะ
เราบอกยังว่านี่นะลูกคามิเนี่ย เราบอกไปยังวะ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
บอกแล้วนะเริ่มจากนารุคามินะ
แล้วก็ความสามารถที่2 Active 1 ครั้งต่อ turn counter blast 1 เลือก rear ที่อยู่แถวหน้าของคู่แข่ง1ใบ bind unit นั้น แล้วก็ถ้าใน soul มีเกรด3อยู่เนี่ย จะสามารถบายการ์ดจากมือของคู่ต่อสู้ได้อีก1ใบ อันนี้ก็2แล้วนะ ใช้คู่กับความสามารถบนเนี่ยขอบายอะไรก็ได้อีกใบเดียวก็ได้ power บวก10,000แถวหน้าแล้ว โคตรเก่งใช้ง่าย
หมดยัง
อ๋อแต่ความสามารถล่างเนี่ย ถ้าจะบายมือคู่แข่งเนี่ยต้องมีเกรด3ด้วยนะ ไม่มั่นใจว่าบอกไปยังเมื่อกี้
ยัง
หมดแล้ว
ไปคนแรกยื่น หนึ่ง มันต้อง22ใบต้องเหลือที่วางดีๆหน่อย เป็น66ใบ
ครับ
ต่อไป
ต่อไปแจ็คกี้ช็อตดากูน
เดี๋ยว
อันนี้เป็น
เป็นเกรด3
เกรด3ตัวรอง ความสามารถแรก auto vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard bind การ์ดจากมือ1ใบเป็นค่า cost เลือก rear แถวหน้าคู่แข่ง1ใบ bind unit นั้น และถ้าแถวหน้าของคู่แข่งเนี่ยไม่มี rear guard เราจั่วการ์ด1ใบ
โจเลยเหรอ
ไอ้อุ้มชอบมากเลยจั่วๆเนี่ย แล้วก็ความสามารถที่2 auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ตี ถ้า vanguard ของคุณเป็น Dragonic แวนควิชเชอร์ก็ตัวนี้แหละตัวหน้ากล่อง
ตัวนั้นตัวนั้นของก็เป็นได้อะไร
จ่ายค่า cost นำ unit นี้เข้า soul จั่วการ์ดอีก1ใบ ความสามารถก็จั่ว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 
อาจจะสังเกตว่าพี่อุ้มใครไม่เคยดูร้านพี่ก็อุ้มนี่คือคนที่เล่นเมตาตลอดแล้วมือแบบเหนียวๆจะชอบมาก
ชอบจั่วจั่ว
มันจะเล่นเหนียวๆแล้วมันก็จะเล่นช้าๆ ไปกรุงเทพก็ลอดคู่ตลอด แล้วก็ไปโยนลูกเต๋าปังฉุบ
<laughs> ตัวต่อไป
อ๋อเดี๋ยวนะพี่จะคัดตัวเก่งๆมาให้ก่อนนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวตัวอันนี้คือต้องเล่นเลยต้องใส่เลย แล้วตัวไหนแบบตัวเลือกเราก็จะบอกทางเลือกอันนี้ก็ต้องใส่เหมือนกัน
ต้องใส่โวเทสคอนดากอน
เกรด 2
ความสามารถแรกคอนช่อง vanguard หรือ rear guard ใน turn คุณถ้าเคยมีการ์ดของผู้เล่นใดก็ได้ถูก bind ใน turn นี้ unit นี้ power บวก 5,000 ความสามารถที่2 auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ตี van counter blast 1เลือกแถวแนวตั้ง1แถวแถวนี้นะแถวแนวตั้งเนี่ย
ไหน
จะเป็นอย่างเงี้ย
รู้แล้วแนวตั้งก็คือแถวหนึ่งแนวตั้งอ่ะ
ลากลงมา
ได้อะไร
เลือก rear guard ของแข่งที่อยู่ในแถวหน้าของแถวที่เลือกนั้นอ่ะ1ใบ bind การ์ดนั้นแล้วก็เลือก rear guard ของคู่แข่งที่อยู่ในแถวหลังของแถวที่เราเลือกอ่ะ
เอาไปทำอะไร
เคลื่อนย้ายมายังช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ใน
กระเถิบมาแทน
แนวตั้งเดียวกัน
กระตุกขึ้นมา
ใช่กระตุกขึ้นมา ดีนะความสามารถเนี้ยกระตุกขึ้นมากินต่อ
ไม่เลย
แล้วมีบวกพลังด้วยบวกพลังเนี่ยชอบ
ไอมีตัวไอ้บวกหมื่นเลยของมึงด้วยไม่ใส่ใช่ไหม
ฮะ
บวก15,000อะไรมึงนะ
บวกหมื่นบวกหมื่น
มุมใส่เข้าไปปะเลือกเข้ามาปะ
เลือกมา
เดี๋ยวไอ้อุ้มไม่ชอบแล้วแต่ไอ้ฮิวบอกว่าพี่บอกเฮ้ยเอามาซะหน่อยอ่ะต่อไปเป็นเกรด2
มังกรปีศาจผู้บ้าคลั่งชาทูล่า
เฮ้ยรอพ่อตัวเองเหรอ
auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit ใส่ van soul blast 1จั่ว1ใบแล้วก็เลือกการ์ดแถวหน้าคู่แข่งใบ bind unit นั้น ความสามารถที่2เมื่อถูก bind จากบนมือใน turn คุณ
กระโดด
ถูกการ์ดของตัวเองบายนะเพราะต้อง turn เรา คุณสามารถ call การ์ดนี้ลงช่อง rear ได้ถ้า call unit นี้ power บวกหมื่นจนจบ turn
เนี่ยกระโดดมาบวกหมื่นเลย
โคตรดีเลยเนี่ย
ก็กระโดดมาบวกหมื่นเฉยเลย
โคตรดีมากดีมาก
วันนี้เห็นนั่งมันนั่นเล่นกันเก่งที่เก่งเลยวันนี้
อันนี้ให้ดูพร้อมกัน2ใบเลยนะเพราะว่าเป็นใบทางเลือกทั้งคู่
อ๋อเนี่ยเหรอ
อันเนี้ยใส่อันไหนก็ได้แต่คิดว่าต้องใส่ใบใดใบหนึ่ง
ใส่2ใบได้ไหม
ใส่2ใบก็ได้แต่ว่ามันมีไอเนี้ยพวกนี้มันเก่งแล้วไง
ไหนอ๋อไม่เบียดไปเบียดกันใช่ป่ะ
2 ใบนี้มันเก่ง แล้วก็จะเหลือที่ หนึ่งที่อ่ะ
ใส่เยอะมากไม่ดีเอาไปไหนก็
มีของเก่าด้วย
คืออะไรวะ
มันมีของเก่าที่เอามาใส่ด้วย ก็ใส่พวกนี้เลือกได้แค่ใบใดใบหนึ่ง
เอามาเริ่ม
ใส่อย่างละใบก็แปลกๆใบแรกนะสปินัทเบรดดากอนใน turn คุณถ้าเคยมีการ์ดของผู้เล่นใดก็ได้ถูกบายไปแล้วใน turn นี้ power บวกหมื่น
อันนี้ที่มึงเลือกใช่ไหมเนี่ย
ผมชอบพลัง
ไอ้ ใน turn นี้เราลงมาทีหลังได้ไหม
ทีหลังได้
เกิดออกมาทีหลังได้ใช่ไหม
ความสามารถที่บอกว่าเช็คอันนี้เป็นความสามารถที่แบบเช็คทั้ง turn
เราใช้ turn ดีกว่าต่อไป
อันนี้คือใบที่อุ้มเลือกมา ไอใบนี้อุ้มชอบ Vortex Shred Dragon เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณเป็น Dragonic Vanquisher soul blast 1จั่วการ์ด1ใบแล้วก็ bind การ์ด1ใบจากมือคุณ
ที่บอกว่าอุ้มชอบก็คือพี่อุ้มนะครับที่ชอบเล่นนารุเป็นชีวิตจิตใจนะครับ
แล้วก็จั่ว
นารุเขาจะเรียกว่าตะมุตะมิฮะ
แล้วก็ combo กับใบนี้ได้ด้วยนะเพราะมันจะบายการ์ดในมือเราเราบายไอเนี้ยปุ๊บมันจะลงเข้ามาตีต่อเป็น wave ต่อไปได้เลย
โอ้ย work เว้ยเฮ้ยก็เอาอุ้มเคยใช้ไหมเนี่ยอุ้
เคยใช้อยู่แต่เป็นตัวเกรดหนึ่งอีกตัวนึง
มเคยใช้เปล่า
เคยใช้
ตีแล้วกระโดดมาเพิ่มเว็บอุ้มเคยไหม ใช้ใช่ไหม กี้เห็นไอ้ตาตบหัวพุ่งเลย <laughs> โดนไอ้ตาเอาไอ้เฟยตบ
ตัวนี้ต่อไป Mighty Bolt Dragoon ในช่อง rear guard ความสามารถ con ใน turn คุณ ถ้ามีการ์ดของผู้เล่นใดก็ได้ เคยถูก bind ไปใน turn นี้ power ก็จะบวก 5,000 เป็นความสามารถ con ก็เช็คทั้ง turn แล้วก็ความสามารถที่2 auto
ใบกี่ใบก็บวกแค่5,000นะ
ถูกต้องครับ auto ช่อง vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนามจากมือ ดูการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ และหาการ์ดเกรด3ไม่เกิน1ใบจากที่ดูนั่นน่ะ ขึ้นมือ ถ้าเกิดเอาขึ้นมือเนี่ย ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน
ความสามารถเจอค้าของพวกภาค G ที่ลงมาเปิด5หาเกรด3
ใบสุดท้ายที่ว่าเก่ง
ใบสุดท้าย ความสามารถแรกเลย
เป็นเกรดหนึ่งนะ
Desert Gunner บาจัน auto เมื่อถูก bind จากบนมือใน turn คุณ สามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้ ก็คือเอาไป combo กับไอตัวนี้ได้เหมือนกันความสามารถจะเหมือนตัวนี้
ตัวไหนจะชี้ใหม่ดิ
ตัวนี้ ที่บายมือได้จั่ว ก็เหมือนกับเรายังไม่หมด
ไอ้ อะไรมันแค่นิดเดียวมันไม่หมดเลยวะ
ความสามารถที่ 2บอกว่า auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม ถ้าเคยมีการ์ดของผู้เล่นใดก็ได้ถูก bind ใน turn นี้ soul charge 1อันนี้ของแถม
เรื่องนี้ต้องการ soul charge ใช่ไหมโอ้โยนมาพอดีเลยเว้ยแม่นเว้ย
ของแถมความสามารถล่าง
อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยเก่งแต่เราก็จะให้ดูเป็นแบบเร็วๆใครอยากอ่านก็
ครับ
pause เอานะครับ
เนี่ยแค่พวกนี้มันก็ที่เต็มแล้ว ของเก่าด้วยอีก
ตัวนี้มันจะไปพวกนี้จะสู้ไม่ได้นะ พี่จะให้แต่เราก็จะให้ดูกันนะครับ
มัน
ทีละหน่อย
ใครชอบก็ใส่ได้นะไม่ผิด
แต่ไม่น่าใส่
<laughs> ใช่
เสียงอะไรก็แค่ใครกินอะไรวะ
<laughs>
เสียงอะไรวะไอ้อุ้มอ่ะอันนี้ไอ้อุ้มมันยังไม่ไปเว้ย โดนไอ้ตาตบหัวพุ่งเลยเมื่อกี้เกมสุดท้ายใครชนะอุ้ม เอ้ยแต่ที่กูมาเยือนดู2เกมมึงแพ้นะ
นี่ตัวนี้ก็ดีนะ ตี 12,000 เลย แต่ไม่มีเทค เอาไปทำอะไรไม่ได้ ไม่มีชิวด้วย
เดี๋ยวพี่จะไปเร็วๆนะ เพราะว่ามันก็จริงๆก็ไม่สำคัญหรอกแต่ให้ดูเฉยๆว่า มันมีอยู่ในโลกนี้จริงๆ <laughs> อุตส่าห์วาดมานะ
PG ใครไม่มีดอ PG ก็เอาไปใช้ได้นะครับใบนี้
ไปใช้ก่อนได้ ซื้อ4กล่องนี้ไปเล่นขำๆไหม
อันนี้
ซื้อหรือซื้อแยกแคนพี่ไปก็ได้นะ
ตัวเริ่ม
ความจริงกล่องหนึ่งอะไม่ต้องขายแพงหรอกใส่ไปแค่นั้นนะ
<laughs> นี่แล้วก็ trigger
แล้วลดราคา trigger เฮ้ย
เป็น critical
เอา trigger ก็ต้องใช้ดิ
ใช้ครับ
เอ้ยอยู่ไม่ทำเงี้ย เออดู trigger นี่ไหม
ก็เป็นดอ
เมื่อกี้อะไรวะ
front คีครับ
คีดอ front
แล้วก็ heal trigger
ฮิวนี่ก็ซ้ำๆอ้าว
ให้ trigger มาครบเลย นี่ก็จะมี
ลืมบอกไปเลยว่ามีนี่ด้วยนะครับ มี quick shield 1ใบนะครับ
quick shield 1ใบ
แล้วก็จะมี
front 1 1ใบ Excel 2 Excel 1 2ใบ
ทั้งกล่องมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องซื้อ4กล่องเลยนะ
ครับ
นี่ไอ้ทำไมมันเป็น1วะ ทำไมไม่ให้2 วะ
คือ ชาโดว์ใช้1อยู่แล้ว แต่นารุกับอควาจริงๆต้องใช้2
ทำไมให้1บอกวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
พี่ว่าควรจะใช้2นะ
มันต้องใช้ 2 Excel อ่ะ
ก็ถ้าไม่มีก็มาซื้อพี่ได้นะแต่แดด เดี๋ยวเราจะวาง
หรือคนชอบพลังบ้าพลังเลยใช้ Excel 1
ไอ้ใครเขาจะ กูบ้าจั่วมากกว่าว่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงให้ดูแล้วกัน เลี้ยงแบบไม่นับเกณฑ์นะก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้โหที่จะเต็มแล้วนะเนี่ย ไปคิวอันนี้แล้ว อันนี้ก็ เดี๋ยวไปให้ดูทีหลังแล้วกันเอาวางนี่ไปก่อน
การแชร์กันแล้วแต่ การแชร์
ต่อไปเอาเด็กอะไรดีฮิว
ต่อไปเป็นอควาฟอร์ด
เนี่ยให้นี่นะให้ฟอสมา1 Excel มา2นะ
ครับ อควาฟอร์ดฟาดฟันให้ไฟเฟ
ต่อไปเอาอะไรดี เอาฟาฟอส
เพื่อฟาดฟีดเฟนิกแฟงโฟไฟเฟนฟิง
เอาใบเก่งๆเหมือนเดิมนะครับเราจะให้ดูใบเก่งๆมาเลย
ครับใบแรก ไม่มีก็ไม่ต้องเล่นสายใหม่
เหมือนเดิมไม่มีไม่ต้องเล่น
ลาส การ์ดเลวอน ความสามารถแรก Active ในช่อง vanguard turn ละครั้ง rest rear guard ของคุณ1ใบ vanguard คู่แข่ง1ใบลบ power ลบ 5,000 จนจบ
เดี๋ยวแป๊บนะ
turn
แหมเมื่อกี้มีลายเข้า
ก็เมื่อกี้เทคแรกก็สูงง่ายๆแล้วกันว่า turn ละครั้ง rest rear เรา1ใบ power vanguard แถวข้ามลบ 5,000
มีลบแวนนะลบแวนคู่ต่อสู้เลย
ลบ van แล้วก็ความสามารถที่2 auto ในช่อง vanguard เมื่อ unit นี้ตีถ้ามี rear guard rest อยู่5ใบหรือมากกว่าจนจบ turn นี้ unit นี้ power บวก 15,000 drive บวก1แล้วก็ถ้าเกิดใน soul มีเกรด3เนี่ยจะ critical บวก1
ไอ้คีบวก1 3ได้ครับพี่น้อง เอาขออนุญาตวางต่อเลยแล้วกันจะได้
เก่งตรงลบพลัง van คู่ต่อสู้เนี่ยแหละ
ดีลีทอยู่อ่ะ
อันนี้ก็เกรด3ตัวรอง
ตัวลอง
เมื่อลงสนาม counter blast 1 vanguard ของคู่แข่ง1 ใบ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงอันนี้คนละสายกับไอ้
เมลสตอม
เมลตอมนะ
คนละสายครับอันนี้เป็นสายใหม่
คนละสายจะใส่รวมกันได้ไหม
ใส่รวมกันไม่
ไม่ work นะ
work ไม่ work ไม่ได้ด้วย
ไม่ work นะโอเคแยกสายกันแล้วกัน
เมื่อลงสนาม counter blast 1 vanguard ของคู่แข่ง1ใบลบ 5,000 จนจบ turn แต่ลงได้แค่ช่อง van นะ
นึกว่า2ตัวรวมพลังลบไป10,000
ลงตัวนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ turn ต่อไปก็ให้ลงตัวนี้เพื่อให้มีเกรด3ใน soul ด้วย
แล้วแต่ได้ หมดยัง
อย่างความสามารถที่2
เฮ้ย
con ช่อง rear guard ถ้าคุณมี rear guard 4ใบ ที่ rest อยู่หรือมากกว่า และ vanguard ของคุณเป็นลาดการ์ดเลวอนก็ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวหลักมัน
มันเหมือนว่านี่ตอนอยู่เรียเนี่ย
อันนี้อยู่ rear
ว่าไง
unit นี้จะไม่ถูก retire โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งแล้วก็ power บวก 5,000 ก็จะพลังเยอะๆแล้วก็ไม่ถูก retire
นึกว่าบวกขี้แหม ต่อไป
ต่อไป ในพลทหารเรือสีครามกาเรอัส ความ
นี่มันจะทำสีน้ำหกลงมาแล้ววะเนี่ย
เหมือน <laughs> ความสามารถ con ช่อง
บอลขอแถมตั้นด้วยบอล
vanguard หรือ rear guard ใน turn คุณถ้าคุณมี rear guard ที่ rest อยู่4ใบหรือมากกว่า unit นี้ power บวก 5,000 ความสามารถที่2 auto rear guard 1ครั้งต่อ turn เมื่อ vanguard เกรด3ของคุณโจมตี ถ้า power ปัจจุบันของ vanguard คู่แข่งแตกต่างจาก power ตั้งต้น counter blast 1 stand unit นี้
แตกต่างคือยังจะบวกจะลบยังไงก็ได้นะ
ได้ครับ คือสมมุติโดนลบไปแล้วปุ๊บได้ trigger บวกมาอีก10,000ก็ยังแตกต่างอยู่
ต่อไป
ต่อไป นายพลทหารเรือคลื่นสีครามฟอยวอร์ด
ไม่ต้องแกะบอลวางไว้
ความสามารถแรก auto rear guard เมื่อลงสนาม ถ้า vanguard คุณเป็นลาดการ์ดเรวทุย
ตัวไหนตัวไหน
ลาดการ์ดเลวอนอ่ะตัวหลัก
ตัวไหนชี้ดีๆ
เจ็บหลังอยู่ชี้ไม่ถึง
โอ้ย ฮิวเล่นท่ายากมา
อ่ะถ้ามีตัวนั้นนะ soul blast หนึ่ง rest unit นี้ดูการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard
Work เหมือนกันเว้ย
และความสามารถที่2 auto rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อ vanguard เกรด3ของคุณโจมตี ถ้า attack ปัจจุบันของ vanguard คู่แข่งแตกต่างจาก attack ตั้งต้น
ได้อะไร
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือคุณ stand unit นี้
เอ้ย2 stand แล้วดิเอาดิ
ใช่ครับใช่ครับ
2ตัวนี้เพิ่ม2 wave ไปนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาปกติอันนี้เล่น Excel 2
Excel 2
สมมติมี วาง Excel 2 ไว้สักใบหนึ่ง ก็เป็น4 wave
อืม
นี้ก็เป็น wave ที่5 wave ที่6เอ้ยใช้ได้เว้ยเปิด front มาร้องเลยมึง
ตัวต่อไป
เอามา
อันนี้จะเป็นสาย Maelstrom
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาเปิด trig เนี่ยโยนให้คุณต่อสู้แม่ง <laughs> ตัวแรกเราได้ front ใช่ไหม
ครับ
ตัวที่2เปิดให้แม่ง <laughs> เพื่อจะตีต่อ
ตัวนี้เป็นสายเมล
เฮ้ยโยนเลียให้คุณต่อสู้ไม่ได้โยนพลังคุณต่อสู้ไม่ได้กูลืมไปไอ้นี่เล่นมุก
อันนี้เป็นสาย Maelstrom เกียร์2สาย Maelstrom Press Steam Dragon active ช่อง rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดที่มีชื่อ Maelstrom ในชื่อการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ vanguard หนึ่งใบของคุณที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อการ์ดได้รับ power บวก10,000 drive บวก1จนจบ turn
ตกใจนึกว่าลุกขึ้นมาอีก
ใบนี้เหมือนจะเคยมาแล้วนะ
เคย
มาใน my turn
มันเป็น foil My Turn เนี่ยข้ามอนาคตมาอีกแล้ว
ครับ
Back to the Future
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอยาก my turn มาอีก
มาอีกใช่ไหม
มาอีกมาอีก
แต่ว่าถ้าใครชอบฟอยล์ก็พี่ยังมีขายอยู่นะ พวก My Turn นะเอามา
ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นสายกลับไปสายหลัก
เกรดหนึ่งอ๋อนี่คือสายเมล
สายหลักสายหลักสายหลักก็สายนี้ ตัวนี้หลักไง Maelstrom เนี่ยเป็นสายรอง
อ๋อ โอเคไอ้ตกลงเมลตอมสายรองเหรอ
ใช่เพราะของมันเก่ากว่า
จริงดิ แม่งแชมป์กระจายนะตอนนั้นนะ
เดี๋ยวอันนี้ถ้าตามญี่ปุ่นก็แชมป์กระจายเหมือนกัน
อันนี้ใช่ไหมอ่ะมา
Battle Siren Nerissa auto rear guard เมื่อถูก rest โดยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดใบอื่น soul blast หนึ่ง rest พูดผิด soul blast หนึ่ง stand unit นี้และ unit นี้ได้รับ power บวก10,000จนจบ turn auto rear guard เมื่อจบ turn คุณถ้าคุณมี rear guard rest อยู่4ใบหรือมากกว่านำ unit นี้เข้าสู่ soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็คือเอามาใช้คอมหน้าตาไม่เหมือนกัน
อะไรวะ
สงสัยผมจะหยิบผิดใบ
เอา จริงดิ ที่อ่านมาเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้า อ๋อ เอ้า อ๋อ ใบนี้มันติดมาครับ ใบนี้ไม่เกี่ยว
ไปนี้เดี๋ยวนะที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ถือว่า อิฟพวกเราไม่เคยดู
เฮ้ยแต่ว่าใบนี้ผมก็เลือกมานะ
อ๋อเล่าไง
ผม หยิบมาไม่ครบ เดี๋ยวผมพูดใบนี้ก่อน
เมื่อกี้พูดสีเขียวใช่ไหม
พูดสีเขียวพูดสีเขียว ตัวนี้ก็เอา
อย่างที่อ่านมาเมื่อกี้อิฟ
อ่านมาเมื่อกี้ เล่นกับตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะสั่ง
ไหนตัวนี้
rest แล้วตัวนี้มัน stand ขึ้นมาเองได้
อ่านมาไวๆอีกรอบดิ
อ่านไปว่านะเมื่อถูก rest โดยความสามารถ ของค่า cost ของการ์ดใบอื่น soul blast 1 stand อยู่นี้และ power บวก10,000แล้วก็ auto ช่อง rear guard เมื่อจบ turn คุณถ้ามี rear guard rest อยู่4ใบหรือมากกว่านำ unit นี้เข้าสู่ soul จั่วการ์ด1ใบ
ใครถือตีศูนย์ไว้ ต่อไปตัวไหน
ต่อไปก็ตัวที่หยิบผิดเมื่อกี้นั่นแหละให้ดูเมื่อกี้
ให้ดูเมื่อกี้นี้มา
หัวหมู่นายทหารคลื่นสีคำเบลากิออส
โอ้ยมึงพลาดตัวนี้ได้ไงเนี่ยไอ้ฮิว
โคตรเก่งเลยตัวนี้
เอ้ย
ก่อนสามารถแรก คอน vanguard rear guard ใน turn คุณถ้ามี rear guard rest อยู่4ใบหรือมากกว่า unit นี้ power บวก 5,000 ความสามารถที่2เมื่อลงสนามจากมือดูการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณแสดงการ์ดเกรด3ไม่เกิน1ใบแล้วก็ นำขึ้นมือถ้าเอาขึ้น1ใบก็ทิ้งมือ1ใบ
โอ้ เรียบร้อยเช็คบินเปลี่ยนเมื่อ หาเกรด3นี่เอง หาสายหลักสายรองสายบุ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 ยไปอ่ะ
อันนี้จะเป็น
ใบสุดท้ายที่เก่ง
สาย Maelstrom เหมือนกันออกมาด้วย my turn เอาไม่ใช่ใบนี้ออกเป็นงานแข่ง Discord Analyze Shooter เมื่อโจมตี hit vanguard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost soul blast 1ทิ้งการ์ดมือ1ใบค้นหาการ์ดที่มีชื่อว่า Maelstrom ในชื่อการ์ดที่ชื่อแตกต่างกันไม่เกิน2ใบจากกองการ์ดคุณแล้วก็แสดงการ์ดเหล่านั้นแล้วก็เอาขึ้นมือสับกองการ์ด ก็จะเป็นสาย Maelstrom
ต่อไปก็จะเป็น ที่ว่าไม่ค่อยเก่ง เราก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเดิม ไปดูแบบ ไม่เร็วไม่ช้า ชื่อไม่ต้องอ่านนะอ่านเองเลยนะ แต่แล้วก็ท่านผู้ชมก็อ่านเองนะครับ ชื่อจะอยู่ตรงนี้นะ ขยายดูเอาครับ อยากได้ skill ก็ลองอ่านดูพอแล้วดูนะครับ คิดว่ากล้องพี่น่าจะชัดพอ ถ้าไม่ชัดพอก็เคาะมาบอกได้เลยว่าพี่บอลได้เลย แต่
PG
เฮ้ยชุดนี้ก็ให้พีจีมาทั้งนั้นเลยเว้ย
EB มันจะชอบให้ PG อย่างเงี้ยครับ PG เกรดหนึ่งมาให้อยู่แล้วครับ
เอาเหรอพี่ก็จำไม่ได้ว่ะ เราจะไปหาพีจีจากไหนไอ้
ดอ PG
ดอพีจีจากไหนอะ
EB 02ครับ
ไม่มีแล้วก็ต้องเป็น
แล้ว
My Turn ของร้านพี่ลา
อันนี้จะเป็น trigger
ทิกก็ให้มานะครับตาม step เหมือนเดิมเลย
คีดอ front แล้วก็ฮิว
แล้วมันไม่ให้ตัวเริ่มคือเล่นไงอะตัวเริ่มให้มาปะ
ตัวเริ่มน่าจะให้มาแล้วนะที่ผมเปิดเลยไปแล้วอะ
อ๋อพี่มองไม่เห็นนะโอเคเอาให้ก็ให้ เดี๋ยวพี่เรียงนะเดี๋ยวพี่พอดด้วยก่อนแล้วเรียง จะได้ไม่เสียเวลา ถึงขั้นต้องขยับกล้องถอยออกมาครับทำให้จะเห็นภูมิทัศน์ข้างหลังนะครับนี่คือที่รื้อไว้นะครับรื้อแล้วก็เตรียมจัดส่งเลยคืนนี้ไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับข้างล่างเนี่ย มาเราเลือกแคนสุดท้ายแคนอะไร
ชาโดพาราดีนครับ
ชาโดว์สุทิศมา
คาเรตซอสดากอน ตัวหลักของสายใหม่ ความสามารถแรก auto vanguard เมื่อลงสนามดูการ์ด3ใบจากบนสุดกอง ส่งการ์ดเกรด1จากในนั้นกี่ใบก็ได้ลง drop zone และที่เหลือเนี่ยเอากลับเข้ากองแล้วก็สับกองการ์ด unit นี้ power บวก
ยังไม่หมด ยังไม่หมดเว้ย
10,000ตามจำนวนการ์ดที่ถูกส่งลง drop zone จนจบ turn แล้วก็ความสามารถที่2 auto vanguard 1ครั้งต่อ turn เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีเขา1 bind การ์ดเกรด1จาก drop zone 7ใบ stand unit นี้และก็ unit นี้ได้-1จนจบ turn ก็คือมัน stand โดยที่ไม่เสียมือเลย
ต้องหาเกณฑ์หนึ่งมากว่าจะครบก็ต้องนานหน่อย7ใบเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะออก promo ใหม่มาให้เขาเล่นคู่เนี่ยโคตรเก่งเลยมันจะทำง่ายมากเลยบาย7
เอาล่ะ ต่อไป
ต่อไปอันนี้เป็นสายของ โมเดลแฟนทอมก็คือสาย AC stand บัตเตอร์ดาร์ก โอนิกดัตดากอนความสามารถแรก auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามถ้าคุณไม่มีบัตเตอร์ดาร์กบนช่อง rear จ่ายค่า cost counter blast 1 soul blast 1ค้นหาบัตเตอร์ดาร์กไม่เกิน1ใบจากกอง call ลงช่อง rear guard แล้วก็สับกองการ์ดคุณก็จะมีตัว search บัตเตอร์ดาร์กจากกองแล้วตอนนี้ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกอ่ะ
ความสามารถที่2ในช่อง rear guard ถ้าบน rear guard ของคุณมีบัตเตอร์ดาร์กอยู่ unit นี้ได้รับความสามารถ boost ก็คือสามารถเอามา boost ได้
พี่ก็มือวางกล้องนะมือสั่นนิดๆหันไปมองไอ้บอลไม่รู้ฮิวมันอ่านถึงไหนจ้องไอ้บอลมันทำปกไม่เสร็จสักที เสร็จยังบอล
ต่อไปก็เป็นเกรด3ตัวรองของเล่นได้ทั้งโมเดลแล้วก็ สายใหม่ได้เลย
อ้าวเหรอ
ใช่ ความสามารถมันดีนะ
ไหนดูสิ
Active ในช่อง vanguard rear guard 1ครั้งต่อ turn จ่ายค่า cost counter blast 1 retire rear guard ใบอื่นของคุณ2ใบ call การ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่าผลรวมของการ์ดที่ถูก retire เนี่ยด้วยผลของ cost นี้ จาก drop zone 1ใบลงช่อง rear guard แล้วก็ unit นี้และ unit นั้น power บวก10,000จนจบ turn
ยูนิตนี้อยู่เดี๋ยวนั้นนะ
เอาไว้ชูบัตเตอร์ดาร์กก็ได้ถ้าเล่นสายโมเดล
มา บวกพลังเว้ยบ้าพลังให้ชาโดว์เลย
ต่อไปเป็นสายคาเรซอสสายใหม่
ต่อไป เกรด 2
Active ช่อง vanguard rear guard 1ครั้งต่อ turn soul blast 1ทิ้งมือ1ใบจากมือคุณจั่วการ์ด1ใบ และ unit นี้ power บวก 5,000 ถ้าเกิดการ์ดที่ทิ้งไปเนี่ยเป็นเกรด1ได้รับ power บวก10,000แทนการบวก 5,000 ก็จะเป็นตัวถมหลุมถมเกรด1
ใช่เรามา7ใบมาลุกแวน
ใช่ครับ แล้วก็ตัวต่อมา Dark Prime Dragon เมื่อลงสนาม unit นี้ power บวก 5,000 จนจบ turn และคุณสามารถส่งการ์ด3ใบบนสุดจากกองลง drop zone ได้ ถ้าการ์ดเกรด1ถูกส่ง drop zone 3ใบนั้นนะมีการ์ดเกรด1 counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ
เติมแม็กเติมแม็ก
ก็จะเป็น ตัวโม่
reload เติมแม็ก ต่อไป
ตัวนี้เป็นตัวถมหลุมเหมือนกัน ความสามารถแรก front ในช่อง rear guard เมื่อจะโจมตี unit นี้จะไม่สามารถโจมตีได้ถ้าเกิดไม่ retire rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ
อ๋อต้อง retire ก่อน
ต้อง retire จะตีได้ความสามารถที่2 front ในช่อง rear guard ถ้าจำนวนการ์ดเกรดหนึ่ง drop zone คุณเป็น3ใบหรือมากกว่า unit นี้ power บวก 15,000 บวกตลอดชีวิตเลยเป็น 25,000ใช่ยืนนอก
คุ้มไหม อ๋ออ๋อเหรอ
turn ก็ 25,000
อ๋อเหรอเออเว้ย
เก่งเก่งเก่งแต่ตีต้อง retire
พอเสร็จปุ๊บก็ลนนารุมันเอาออก
ต่อไป อัศวินผู้โหยหาบรานเวนอันนี้ใส่ได้ทั้งสองสายเหมือนกัน ความสามารถแรกใน turn คุณถ้าใน drop zone คุณมีการ์ดเกรดหนึ่งเป็นจำนวน3ใบหรือมากกว่า unit นี้ power บวก 5,000 ความสามารถที่2เมื่อลงจากมือดูการ์ด5ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเลือกการ์ดเกรด3จากที่แสดงนั้น1ใบเอาขึ้นมือถ้าเอาขึ้นมือ1ใบทิ้งมือ1ใบ ก็เป็นตัว search เกรด3ใส่ได้ทั้งสองสายเลยหน้าใส่ทั้งสองสายด้วย
ใส่อ๋อใส่หนึ่งเอาเกรดหนึ่งต่อไป
ต่อไปกลับไปสายหลักตัวนี้สายหลักเลย auto vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนามดูการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณแสดงคาเลตซอสดากอนหรือโมริออสสเปียดากอนก็คือ2ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้กับตัวนี้ จากในนั้นไม่เกิน1ใบเอาการ์ดใบนั้นขึ้นมือส่งการ์ดที่เหลือลง drop zone ถ้าจำนวนการ์ดเกรด1ใน drop zone คุณเป็น5ใบหรือมากกว่า unit นี้ power บวก 10,000 จนจบ turn ก็จะเป็นตัวหาของ
ตัวสุดท้ายมา
อันนี้เป็นสายบัตเตอร์ดาร์กสายโมเดล ธนูแห่งความดื้อรั้นมุโอดาเป็น power 5,000 ใช้เนวานเรียกได้ด้วย
ไหนอ๋อใช้ในวันเรียกโอเค
แล้วก็ความสามารถมีความสามารถเดียว auto ในช่อง rear guard เมื่อมาสเตอร์ดาร์กที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ stand จ่ายค่า cost soul blast 1 stand unit นี้และ unit นี้ power บวก 15,000 จนจบ
โอ้ยบูทแรงชิบเป๋งเลย
turn โคตรแรงเลยไปเนี้ยแล้วทำให้
แรงมาก
เขาบอกรอบแรก boost ไปบวก 5,000 รอบ2ตี boost 20,000
โอ้โหแรงว่ะ อ่ะแล้วก็มีใบที่ คัดบอกว่าไม่ค่อยไม่เก่งอ่ะ มาดูอย่างเดียวแล้วกัน ปึ๊บ ไปแบบเร็วหน่อยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะมีนี่นะครับ มีของมานำเสนอก็คือ ของ My Turn นะครับแล้วก็เป็นตัวการ์ดสุ่มไม่ใช่ดิการ์ดแถมตั้นนะครับต้องซื้อถึง3ตั้นนะครับพี่เลยเอามาแยกขาย รีบซื้อมานะครับ พี่มีเยอะ มาอีกแล้วมุกนี้
PG แล้ว
เป็นธรรมดา
PG ก็ให้ตัวเดิมๆมาด้วยนะ ทุก EB เลย
เราให้ตัวไหนอะให้คิดใหม่อะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ ไอ้จ๊ะ ก็ไปพอดดูความสามารถเรานะ
อันนี้ตัวเริ่มอันนี้ตัวเริ่ม
ตัวเริ่มมีทุกแคนนะครับ
ครับ
เผื่อเราจะซื้อแค่4กล่องแล้วก็มี trig ต่างๆอย่างที่เห็น
คีเพราะเป็นฟอนต์เลยไม่มีฟอนต์แล้วก็ดอ
ใช้ก็เป็น hell อ่ะเดี๋ยวพี่เรียงเดี๋ยวพี่พอดแล้วเรียงให้ดู
กับฮิว
อ่ะพี่เรียงแล้วที่มันเต็มจริงๆนะครับเดี๋ยวขยับอีกนิด แล้วก็ที่เหลือเป็น trig นะ
ไม่มีที่วาง
<coughs> ขออภัยจริงเป็น trig ของชาโดว์ อ่ะเรียงตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ trig อีก4ใบ เอาละเราก็ การรีวิวก็จบแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเสนอตัวนี้นี่ เอาดูนี่ก่อน ซื้อ3ตั้นพี่จะได้เซตหนึ่งนะครับ
ปั๊มทองด้วย
นี่คือ3ตั้นแล้วพี่ก็ทำขายนะครับขายใน Shopee Lazada นะครับ นี่ บ้ามาซิฮิว
ก็คาเทซอส
นี่
ตัวนี้เลยตัวนักไอตัวไม่ใช่ตัวนักของตัวหลักชาโดว์สายใหม่
ก็ตัว โปรเกต3ต่างๆนี่
เกียร์ 3ของทั้ง3แคน
โอ้ดูครับดูนะความสวยนะครับ
โอ้โหว่าโคตรสวยเลย
นี่
สวยกว่าหลังกล่องเยอะ
มีภาษากิ้งกือมาด้วยนะครับ ภาษาอะไรวะจีนหรือญี่ปุ่นวะเงี้ย
ญี่ปุ่นมาก โอ้มันจะออกดำๆที่กรอบด้วยนะ
วันนี้
มันไม่ใช่ไร้กรอบนะมันจะออกดำๆ
โอ้ยเว้ยเหมือนกับ BR ของแวนไอ้บัดดี้เว้ย
โอ้ของวันคิริออน
โอ้ยหุยทองมัน
เกียร์ 5 ให้มาด้วย
เอาเหรอ
อันนี้ของ13แน่เลย
อ้าว
มี12 13 รวมกัน
ไอ้นี่ตัวลงแดนดาราฮะ
ใช่เกียร์5
ไอ้ดันดาราเพชร แดนดารา นี่รีบซื้อเข้ามานะครับ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยวะ
อันนี้ก็เจเน่เหมือนกัน อุ้ยอันนี้อะไรนามไม่คุ้นเลย
ตัวอะไรวะชื่อ
DK แห่งการแห่งทางเที่ยงตรง
รู้บอกแคนสิ
แคนมันเป็นเจเนซิสเหมือนกัน
แล้วก็มี My Turn นะครับ My Turn พี่ของใหม่พี่มาหลายวันแล้วพี่ส่งไปหลายวันแล้วก็มีของบัดดี้นะครับเนี่ยใบละ30นะครับบัดดี้และแวน ลอตเวิลด์ดูไป
อ๋อมีฟอยล์มาด้วยตัวเกรดหนึ่ง
ก็ชุดนี้แหละ
เฮ้ยโอ้โหน่าเก็บในนี้อันนี้น่าเก็บมากเลยเพราะว่า
มีบ้าง ไหนตัวไหน
มันต้องใช้ทั้งสองสายแล้วถ้าซื้อ4กล่องไม่ได้แค่4ใบไง
ใช้ นี่ถูกต้องนะครับเอาฟอยล์ไปใช้แม่งเลย นี่นะครับเป็นบัดดี้ต่างๆของ My Turn มี7แบบครับ2 4 6 7แบบ แล้วก็เป็น สุ่ม แถมตั้น ทุกๆ3ตั้น เราก็จบไปนะครับนี่คือทั้งหมดของ VEB
12
นี่นะครับ12นะครับ
ครับ
พิมพ์คำว่า V-EB 12 ก็คือ V-EB 12ฮะ ใต้คลิปเนี่ยครับมีลิงก์นะครับ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok ไปแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปที่3เป็น VB 13 บ๊ายบาย